กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้มาหายิงหนูคือเก่า เบิ่งการซ้อมปืนกัน นายกเปิดประเดิมก่อนครับ กับปืนยาว โอ้ สุดยอดพี่น้อง เบิ่งผลงาน เบิ่งผลงาน ฝีมือ ฝีมือ เข้าเต็มดอก เต็มดอก สร้างตุ้ย สร้างตุ้ยบาดนี้ สร้างตุ้ยกับระยะ 3 เมตร โอ้ สร้างตุ้ยบ่ได้กินหนูครับ ข้าม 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 สร้างตุ้ยข้ามเลยนั่น ข้ามเลยนั่น รางวัลผู้ใดแพ้เหล้าขวดใหญ่นะครับ นี่ นี่ นี่เป้านี่ เออ สร้างจอย สร้างจอย จอยโมดิฟาย โอ้โห มา สร้างจอยกับนายกเขาเอื้อนครับผม มา เบิ่งของเขาหวานนี่ เอาดีๆ นะลูก เอา อยู่เคิงๆ ระวัง สองความยาวของไก่ เฮ้ย บอก เฮ้ย กูได้กินหนูอยู่ เขากระป๋องอยู่นี่ โอ้ ได้ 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 โอ้ ลองเบิ่งกันครับพี่น้อง มื้อแลงผู้ใดสิหมาน เดี๋ยวมานับแต้มกันไหม จวดพี่น้อง จวด อ๋อ พี่น้อง สุดยอดครับ ยิงข้ามห้วยครับพี่น้อง อยู่ตรงพี่น้องเห็นบ่ครับ ไฟกับบ่มีครับ ไฟกับหมดเพราะไฟ โอ้ มีหนูสองตัวครับอยู่ฝั่งพุ้น เฮ็ดจังไดบุ ไฟผมก็เบิดครับ สงสัยได้ดึงเชือกมาเลย โอ้ พี่น้องเห็นบ่ครับ อยู่ข้ามห้วยเลยครับ เดี๋ยวผมสิลากเชือกมาให้เบิ่งครับ โอ้ ย่านหลุดเลย ลากมาเลยครับพี่น้อง ตื่นเต้นมาก หนูหลายตัวอยู่ครับฝั่งพุ้น โอ้ โอ้ พี่น้อง เกือบบ่อยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ใส่สวย ใส่สวย ขออนุญาตจัดการหนูก่อนนะครับผม โอ้ ย่างมาเห็นเพิ่นแล่นอยู่พอดีครับ เลยตัดสินใจยิงเลย เชือกถึงพอดีครับ เชือกออกมาแค่ 10 เมตร เกือบเบิดครับ โอ้ ตื่นเต้นมากครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตจัดการหนูก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง จัดการเรียบร้อยแล้วครับ แต้มที่สอง แต้มที่สอง แต้มแรกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับผม แจ๋วๆ ครับผม จวดไปกันต่อครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด โอ้ย หว่านสิบ่ได้ เขี่ยวเอาบักดอนครับผม โอ้ แต้มที่สาม แต้มที่สาม สุดยอดครับ สุดยอด แต้มที่สามแล้วครับพี่น้อง โอ้ นึกว่าจะบ่ได้ สั่นจนปวดแขนเลยพี่น้องตัวนี้ โอ้ ดื้อตอคัก ขออนุญาตจัดการหนูก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เสร็จจนได้ พยายามเอาบักโดนครับตัวนี้ หนูน่าจะดึงต่อกลับโซนนี่ สั้นเห็นโตเข้ามาอยู่แต่บ่เข้าใกล้ครับ ไปกันต่อครับผม แจ๋วครับ มันๆ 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 ป๊าด พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย เสียดายบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง โอ้ หนูเข้าไวคักครับ กดถ่ายก็บ่ทันครับ ทั้งตื่นเต้นเห็นตัวใหญ่หลาย ขออนุญาตจัดการหนูก่อนนะครับผม พี่น้อง สุดยอดเลย ตัวใหญ่เลย พู้นนะครับ น่าจะมีกิโลหนึ่งได้ครับ ไซส์นี่ โอ้ ใส่บูลูกดอกผม ตาย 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 เสียดายกดถ่ายบ่ทันพี่น้อง โอ้ เข้ามาบักอย่างงามเลย โดดเข้ามาทวกควกควกเลย โอ้ เสียดายลูกดอก โอ้ เห็นนะครับ โอ้ ดีที่มีเชือกพี่น้อง นี่แหละครับ ข้อดีของปืน ปืนยิงปลามายิงหนู ติดเชือกคือเก่าครับ โอ้ บูปลาเลยผม สุดยอด สุดยอด เบ้อเร่อ เบ้อเร่อ พี้ครับพี่น้อง เบิ่งมันห้อย ยิงเข้าแผลนี่ครับ สอดพี้คาเชือกครับ ติดเชือก ติดเชือก นี่ครับ คาเชือกครับ โอ้ สุดยอด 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 พี่น้อง สุดยอด เรียบร้อยครับ ไป โอ้ ขึ้นไปเบิ่งทางถนนกันครับ โอ้ พี่น้อง นี่ครับ ไซส์แบบงาม ไซส์งามอยู่ครับ ไซส์สวย ไซส์สวย แจ๋วครับ แจ๋ว ไปกันต่อครับผม เอาตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ไซส์มินิ ไซส์มินิ ไซส์จุ๋มจิ๋ม จุ๋มจิ๋ม จุ๋มจิ๋มพี่น้อง ไซส์จุ๋มจิ๋ม โอ้ หนูน้อยเข้าตั้งว่าสามตัวพี่น้องเห็นไหมครับ พี่น้อง ผมก็บ่ได้เร่งไฟขึ้นให้พี่น้องเห็นเนาะ เอา ไซส์มินิครับ สุดยอดครับผม
จักหอดใส่แหน่บุ
ผมก็ได้หกตัวครับ ไซส์สวยๆ ไซส์สวยๆ นี่ช่างจอย ช่างจอยสอง ช่างตุ้ยสอง บิ๊กซีครับผม บิ๊กซี จุ๋มจิ๋มสาม แจ๋วครับ หมานคือเก่าครับ จวด เมนูหยังก็เชฟเฮามื้อนี้
อ่อมขั่วหนูครับ
ขั่วหนู ขั่วหนู แก้ม 40 บ่
แก้ม 40
แจ๋วคือเก่า เอาช่างจอยเตรียมหยังมานี่ อิหยังของมึงนี่ โอ้ ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ตำบักหุ่งรอบดึก จวดคือเก่าครับ จวดคือเก่า โอ้ ขาดบ่ได้เด้อ พาแซ่บพุ่นครับ จวด นี่นะครับทีมงาน ขั่วหนูโดยเชฟตุ้ย ส้มตำโดยเชฟจอย อร่อยเหาะแน่นอน
โอ้ เอาพี่น้องมา
มา เป็นไง เออ เอา สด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 ดีเข้าไป
นะ นี่คักเลยนะ โอ้ นี่ก็สุดยอดแล้วนะ
อะไรใส่นอนเนาะ นี่เด้ นี่ก็ใส่ ใส่แบบนี้
เป็นไงช่าง
สุดยอด
โอ้ แจ๋วครับพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกัน
คุณดิ
เรียบร้อยครับพี่น้อง อิ่มแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนบักนาวมา มากับหน่วยบัก
ขออนุญาตปิดคลิปในคลิปนี้นะครับ ปิดคลิปโดยช่างจอย และช่างตุ้ย เว้ย
แซ่บๆ พี่น้อง
สุดยอด สุดยอด